สวัสดีครับผม RED STAN คลิปนี้ขอพาออกจากเกาะอังกฤษนะไปสู่ประเทศสเปน ในรายการแข่งขันบอลถ้วย copa del Rey ฤดูกาลล่าสุดครับ 2023-2024 ซึ่งปัจจุบันนี้ได้แข่งขันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผู้ชนะก็คือ Athletic Bilbao ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่ในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยเขาก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกนัด และได้แชมป์ไปครองในที่สุด ไปดูผลงานของ bilbao ตั้งแต่รอบแรกกันเลยครับผม ขอเริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้จัดการทีมนะผมเป็นตัวของ Ernesto Valverde นะ มีประสบการณ์กับทีมในลีกสเปนหลายทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นเอสปันยอน บียาเรอัลหรือกระทั่ง Barcelona นะผม ส่วน athletic bilbao เนี่ยเจ้าตัวเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ช่วยโค้ชตั้งแต่ปี 2001 เลยนะ แล้วก็ได้กลับมาคุมทีมถึง 3 ครั้งแล้วด้วยกัน และในปีนี้ก็ช่วยให้ทีมได้ไปอีก 1 ถ้วยนะผมกับ copa del Rey นะ ไปดูกันที่ผู้เล่นตัวหลักๆประจำรายการนี้กันนะฮะเนื่องจากเป็นบอลถ้วยเนี่ยก็มีการหมุนเวียนผู้เล่นบ้างนะผม แต่ก็พอที่จะมองเห็นว่าใครลงเป็นหลักอยู่นะ แผนการเล่นที่ใช้เป็นหลักคือ 4-2-3-1 นะครับผม เริ่มที่ Julen Agirrezabala นะผู้รักษาประตูวัย 23 ปี เป็นมือ 2 ของทีมรองจากอูไนซิมอนนะผม ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการเล่นบอลถ้วยนี้แบบเต็มๆเลยนะ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บไปถึง 5 คลีนชีตจาก 8 นัดตลอดรายการแข่งขันเลยนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยหมุนเวียนหลักๆกันอยู่ 5 คนนะผมมี Daniel Vivian Aitor Paredes Iñigo Lekue Yuri Berchiche แล้วก็ Óscar de Marcos นะครับ กองกลางหลักๆก็ใช้งานกันอยู่ 6 คนนะผม มี Mikel Vesga Oihan Sancet Iñigo Ruiz de Galarreta Beñat Prados Unai Gómez และพี่น้อยของเรา ander herrera ตัวรุกเนี่ยจาก 8 คนในทีมก็ต้องบอกว่าใช้ทุกคนจริงๆนะ แต่หลักๆก็มีอยู่ 5 คนที่ได้โอกาสลงสนามหลายเกมนะ เริ่มที่ Álex Berenguer nico williams Asier Villalibre Malcom Adu Ares แล้วก็กัปตันทีมอย่าง iker muniain นะครับผม มีชื่อนักเตะคนไหนอ่านผิดก็ถ้ามีแฟนๆ bilbao สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เริ่มต้นกันที่นัดแรกเลยผม copa del Rey รอบที่ 1 นะ athletic bilbao บุกไปเยือน uerubi นะผมทีมจากลีกลำดับที่ 6 ของสเปนเลย เอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะได้ประตูจาก Malcom Adu Ares ทั้ง 2 ลูกเลย รอบที่2บุกไปเยือน CD Cayon นะ ทีมจากลีกลำดับที่ 4 ของสเปน เอาชนะไปด้วยสกอร์3-0 ได้ 2 ประตูจากเบียริเบรแล้วก็ 1 ประตูจาก nico williams ครับผม เข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายเป็นเกมที่บุกไปเยือน SD Eibar ทีมจากลีกรองของสเปน เอาชนะไปด้วยสกอร์3-0 ได้ 2 ประตูจากเบียริเบเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ แล้วก็ 1 ประตูจาก iker muniain รอบ 16 ทีมสุดท้ายเปิดบ้านเจอกับ Deportivo Alaves ทีมจากลีกรองของสเปน เอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะได้ประตูจากเบียร์ลิเบรทั้ง 2 ลูกเหมือนเดิมนะ ฟอร์มอย่างโหดนะครับคนนี้ 3 นัด 6 ประตูนะ มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเปิดบ้านเจอกับยักษ์ใหญ่ของลีกสเปนอย่าง Barcelona นะ เสมอกันในเวลา2-2 ลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ และเป็นทางด้านของ bilbao ที่กดเพิ่มอีก 2 ประตูเลยฮะจบเกมไปด้วยสกอร์4-2 เข้าสู่รอบถัดไป ได้ประตูจากกอก้ากูรูเซต้าและก็ Oihan Sancet ในช่วงเวลาปกติ และได้ 2 พี่น้อง nico williams กับ inakiwilliams นะทำไปคนละ 1 ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะผมเป็นการเล่นแบบเหย้าเยือนนะ ซึ่งก็เจอกับยักษ์ใหญ่ของลีกสเปนอีก 1 ทีมนะกับ Atletico Madrid เกมแรกเนี่ยบุกไปเยือนก็สามารถเอาชนะได้ถึงถิ่นเลยนะผม1-0 ได้ประตูจากจุดโทษของ Álex Berenguer เกมที่ 2 เล่นในบ้านนะก็สามารถย้ำชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์3-0 เลย เป็นการเก็บคลีนชีททั้งไปและกลับ ได้ประตูจาก inakiwilliams nico williams และกอก้ากูรูเซตา และมาถึงเกมสุดท้ายผมรอบชิงชนะเลิศนะ เจอกับทีม RCD Mallorca นะ ที่รอบรองก็สามารถเอาชนะเรอัลโซซิดัดมาได้ด้วยการดวลจุดโทษนะผม Athletic Bilbao มาด้วยแผนเก่งนะ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็น Julen Agirrezabala แผงแบ็กโฟร์ Yuri Berchiche Aitor Paredes Daniel Vivian แล้วก็กัปตันทีมในเกมนี้เป็น Óscar de Marcos กองกลางตัวรับ 2 ตัวเป็น Iñigo Ruiz de Galarreta และก็ Beñat Prados ตัวรุก 3 ตัวเป็น inakiwilliams Oihan Sancet และ nico williams ส่วนหน้าเป้าคือกอก้ากูรูเซตา เริ่มเกมในครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝั่ง bilbao ที่โหมบุกอย่างหนักนะผมแต่ก็โดนขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 21 จากลูกยิงของดานี่โรดิเกสก่อนที่จะทำประตูตีเสมอได้จาก Oihan Sancet ในนาทีที่ 50 หลังจากนั้นเนี่ย bilbao ก็เปิดเกมบุกใส่แบบไม่ยั้งเลยนะยาวจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแต่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้สุดท้ายต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นทางด้านของมายอร์กาที่ยิงติดเซฟไป1ลูกและยิงออกไปอีก1ลูกก่อนที่เบเรนเก้จะเป็นผู้สังหารจุดโทษคนที่4ยิงประตูสุดท้ายเข้าไปพา athletic bilbao คว้าแชมป์บอลถ้วย copa del Rey ประจำฤดูกาล 2023-2024 ไปครอง และนี่คือเส้นทางสู่แชมป์บอลถ้วย copa del Rey ของทีม athletic bilbao นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ